สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับที่รักและชื่นชอบนะครับนกเขาใหญ่เนาะนะครับ นะครับสังเกตล้มวีวีนะครับผมนะครับ ส่งสัญญาณนะครับว่านะครับ ฤดูการต่อนกเขาใหญ่นะครับเริ่มนะครับเริ่มนะครับเริ่มในมาแล้วนะครับผม ผมต้องชี้แจงก่อนนะครับว่านกช่วงนี้นะครับผมยังตัวนี้นะครับ ผาขาวนะครับผมนะครับผมแบ่งมาสิบสามแดงนะครับผมนะครับนี่ครับ อยู่บ้านเขานี่ บ่ขึ้นค้อนเลยครับผม ผมออกมาเนี่ยสิเป็นเดือนแล้วนะครับเนี่ยนะครับ มันยังบ่ชินกับเจ้าของใหม่อยู่เด้อครับผมนะครับคนที่แบ่งนกไปนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่นกลงน้ำแล้วก็ ทำใจนะครับผมนะครับอย่างผมนี่ก็ ก็เข้าใจนะครับผมนี่ครับนกมันทายนะครับ ทายขนนะครับนี่แล้วก็สิเป็นปลายฝนต้นหนาวเนาะนะครับนี่หัวลมปีวีมาแล้วนะครับ นี่สิประมาณนี้นะครับตัวผาขาวเนี่ยผมแบ่งมาสิบสามนะครับตัวนี้เป็นนกของผมเองนะครับเลี้ยงเองนะครับคัด นะครับเคยเปิดหนึ่งเท่านะครับเคยเปิดไว้สิบแดงเนาะนะครับแต่ว่าฝึกนี่อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นกโตนะครับผม มีอ่างสองสามคำเนาะนะครับ แต่ว่านกกระหันในพร้อมนะครับผมนกทั้งอื่นก็บ่รู้นะครับแต่ว่านกทั้งบ้านผมนี่ยังแบบ ยังบ่พร้อมนะครับจะ ครับ ตัวพาขาวนี่ครับผมนะครับผมแบ่งมาสิบสามเนาะนะครับตัว ถัดมานั่นสิบห้านะครับเสียงเล็กมีคูอ่างนะครับสองสามคำเนาะนะครับ ครับเบิ่งขนาดนกนะครับ นกยังบ่เป็นนกเด้อนะครับผมนะครับ อาจารย์ท่านไหนนะครับ ที่เสียนนกเขานะครับผมมันเป็น เพิ่งขาดฝนนะครับเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดไปนะครับแล้วนกมันก็ยังยังบ่พร้อมนะครับ ที่ว่าสิเล่นสิหยังสินะครับ ขนาดนกเก่าๆที่เคยแบบว่าเป็นนกต่อนะครับยังอยู่ประมาณนี้นะครับผม ครับมาชมลายสลับปีกของแต่ละตัวเนาะนะครับ ที่ผมคัดผม นี่ไว้เนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นนกทางไก่นะครับนกภูเขาเนาะนะครับนี่ นะครับลายคอสีมันแตกขนแมวเนาะนะครับ ครับเขาตำล่านะครับผมนะครับเก็บนกเนาะนะครับ ลายมันเป็นแตกๆกันป่ะครับคล้ายๆอาจารย์จิตรดาเพิ่นได้บอกไว้นะครับว่า ลายคอแตกเนาะนะครับ นกยังบ่พร้อมนะนะครับนี่ ตัวแรกนะครับ เรื่องขี่เนาะนะครับ ขี่ก่อนไงเนาะนะครับเลือกนกเขาเนาะนะครับฝากนะครับเนาะ ถึงบรรดานะครับอาจารย์ทุกท่านนะครับเซียนนะครับ ไม่ที่เพิ่งคัดเลี้ยงนกกระดีเนาะนะครับสังเกตนะครับ เพิ่งขี่นะครับผมนะครับขี่ก่อนไงสิเลี้ยงขึ้นไว้เนาะนะครับเพิ่นว่านะครับ ครับไล่คอฟังนี่ลงมาต่ำนะครับนกตัวนี้นะครับ ตัวที่สองนี่ก็ฝึกนะครับอยู่แล้วเนาะนะครับ ลายขนผึ่งจะเต็มยังบ่เต็มดีนะครับยังมีหนายัง เป็นขนอ่อนอยู่นะครับผมนะครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับตัวนี้ผมเคยลงแบ่งไป หนึ่งพัน บาทนะตอนยังฝึกยังหางหักอยู่นะครับผม ตอนนี้หางยาวแล้วนะครับ ก็คือรอขนหนามันเต็มแล้วก็ นะครับ รอบนี้ก็น่าสิต่อได้เลยนะครับผมนะครับเป็นนกหนึ่งกุกนะครับตัวนี้ นะครับเสียงกลางกลางขึ้นหมดแล้วครับผมนะ สองตัวผ่านไปนะครับ นะครับมาเบิ่งตัวที่สามนะครับ ตัวนี้นกต้อนะครับ เป็นนกเสียงเล็กนะครับหนึ่งกุกนะครับ มีคู่อ่างนะครับสองสามคำนะครับนกตัวนี้นะครับ เป็นนกเจ้าของเดียวนะครับอยู่กับเจ้าของเก่าเขานี่นะครับต่อเฉลยได้สิบก็โตนะครับสิบบวกนะครับเฉลยนะครับ เสียงเล็กนะครับขาใหญ่นะครับขาใหญ่ขาสั่นนะครับ ครับแล้วก็เรียกทีทีนะครับผมนะครับ ดึงนกทีทีนะครับขานะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับ แต่ว่านกนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับยังบอ พร้อมที่จะเล่นเต็มที่นะครับผมนะครับ อันนี้ผมก็เอาราคาที่ผมออกมาเลยกับสิบห้าใบแดงเนาะนะครับผมนะครับ ราคาผมไปหาซื้อนกจับนกมานะครับก็อยู่ราคานี้นะครับผม ก็ว่าตัวนี้มันเรียกคู่อ่างเนาะครับก็เลยเอามานะครับ แล้วมึงตัวสุดท้ายนะครับผมนี่นะครับ นกภูเขานะครับลายปีกก็แน่นดีผมก็ว่าลายมันแน่นนะครับ ตัวนี้หนึ่งกุ๊กนะครับเสียงกลางนะครับกลาง ทุ่มๆนะครับ อันนี้อยู่บ้านเขาก็เหียกนะครับลงเหียกลงบ่หยุดนะครับ ผมก็ถึงนะครับขอแบ่งมานะครับ เจ้าของจะได้สิบห้าแดงนะครับ ผมต่อเอานะครับคุยกันไปกันมาได้สิบสามแดงนะครับลงตัวที่สิบสามแดงนะครับผมนกนะครับแต่ว่านกมันยังบ่คึกนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เนาะตัวต่อผมสิมีไว้ถ้าต่อก็มีซ้ำนี่นะครับ ก็มีตัวต่อเสียงเล็กตัวนี้นะครับอ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่สิบสามแดงสิบห้าแดงนะครับสิบใบแดงนะครับ นกเนาะนะครับมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ